อนกระโบงสยองขน ไม่ใช่สยองขวัญนะ ข้าต้องหนีแล้ว หนีจากการคุมขังมาอีกหนึ่ง ตื่น มีเรื่องแล้ว
By the Dreamer's will,
เจ้ากังฟู
I have another chance.
ข้าจะไปดึงมีดออกจากขาเจ้าเลยได้ไหม โดยที่ไม่ฟังเจ้าเลย
I'm glad to see now. I would appreciate it if you could.
ข้าขอดึง มีดก่อนนะ ข้าพร้อมแล้วมันจะกินเจ้า นี่นะ
Reach Clearfell.
ได้อาวุธมาแล้ว
Find
กดใช้ เวลาทำเวลาหน่อย ไป
Rest now. I will see about this Miller.
อันนี้น่าจะเหมือนนั่นเลย เหมือนใน วาริเลอร์ ไปอย่างเดียว ชั่วช่อชั่วช่อ ไปไม่ได้ โอ้ ได้แล้ว โอ้จะตายเอา เจอตัวพุ่งยิงอันตรายแท้ พอแป๊บเดียวโดนเลือดสี่แล้ว ต้องพวกนี้ถึงตัว อาวุธกันไม่มี น่าจะโดนเก็บโอ้ นั่น ตายไวเลยวะ ตัวนี้ตายไว ฟาดหัวลง มาเลือก ไล่ลงมาข้างล่างมาหาของก่อน เพื่อที่นี้ไม่มีหรอก จะลอง ไปเลยครับไปเลยไปเลย เดี๋ยวพาไปตีหัวมัน หัวมันน้ำใช่หัวเผือก นะอีกแล้ว
My training continues.
การหลบหลีกโลดโผนเนาะ จะเอาอะไรดี ไปหาเจ้าของโรงฉี่ได้แล้ว แต่มันยากนะตัวนี้ ต้องได้ skill หนึ่งก่อน
Power.
กล่าวว่า อันนี้เปลี่ยนชุดสวมเลยวุบ สวมเลยวุบ
But at what cost? Effective.
Perfect อะไร ตรงนี้ถูกแล้ว ตามประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมา จากวิชาน้อยที่เศร้า ข้าได้เติบโตขึ้นมา เพื่อมาเพิ่มพลัง เราเสียโอกาสไปหนึ่งพลัง มาโดน โดยพลังไฟช็อตของข้า ลอดไฟช็อต มาด้วยความเร็วยังฆ่าไม่หมดเลย ดูกันสิ เราก็มาเลือกมันมาแล้วมันหลบมันหลบ โดนไฟช็อตดอกเดียวมันเรียบร้อย อะไรมันแพ้ไฟว่ะตัวนี้ ไฟหมดหลงโค้งทิ้งลอยถูกชาย เธอตัดสัมพันธ์นั้นขาดเยื่อใยเพลงโคตรหมายเลยนะ บัง โอ้ฝั่งนี้เราไม่ได้มาเลย ช็อต แรงอยู่บอกเลย แรงอยู่ มันน่าเล่นกว่าไอ้ โล่อะมันก็น่าเล่นทุกตัวแหละแต่เรายังไม่ชิน อยู่ที่นี้ ไฟไปช็อตซะ ข้าจะเก็บพวกเจ้าให้หมด เพื่อเหรียญของข้า มา ถ้าแกลงสีวันนี้จะโดน ย่องมาข้างหลังก็เลยตับ
What is that?
จะตายแล้วหลบหลบ เราลืมดูหลัง ลืมดูหลัง หลบครับ ไม่ธรรมดาดอกนี้ไม่ธรรมดา หลบครับ ตายซะเถอะ เจ้ามังข้าวเหนียว นี่ไง
Skill always beats raw strength.
ไม่ธรรมดาชักอื้อไม่ธรรมดาข้าบอกเจ้าแล้ว
Well done. Please come inside.
ยาวชั่วคุณ เอาละได้เวลาแล้ว ได้เวลามันข้าวเหนียวแล้วครับ
How have the Ezomytes fallen this far?
Renly's the knack of Smith. There's a beast of particular. If you could channel your
The discipline of the forge has taught him strength.
รับ quest แต่เราก็หยุดไว้ก่อนครับ จบคลิปนี้กันไป